สูตรนี้นะมันจะช่วยล้างสารพิดในตับและช่วยฟื้นฟูต,ตับของเงานาเฮ็ดให้ตับนะมีประสิทธิภาพในการขับสารพิดต่างๆที่ตุกค้างในร่างกายของเรา,าออกมาได้สูตรนี้นะทุกคนคุรจะเห็นนะยังน้นอยกะเห็ดเตือนละข้างหรือปีละข้างก็ยังดีนะเพราะตับเขา,าสำคัญนะ สร้างผิดต่างๆที่ร่างกายเอาได้รับในแต่ละวันนะมันจะถึกทรงไปที่ตับเพื่อไปกําจัดสร้างผิดนะเมื่อตับข้อเอานะได้รับสร้างผิดที่มีปริมาณลายจนเหตุให้มันครับสร้างผิดออกป่ทัดนะแล้วสร้างผิดพวกนั้นนะมันจะถึกปล่อยเข้าสู่กระแสเลือดนะจากนั้นนะไปยาวเลยแหละสูตรนี้นะให้เอาัวสิไขนะ่เนี่หรือตะไคร่เนี่ยแหละ เอาประมาณสี่ห้าต้นนั่เละเอามาแล้วก็หันแบบนี้หละซอยบางๆแบบสองมากเอาคิงนี่หลยเอาหัวหนึ่งเดอคิงลแล้วก็ต้องปอกเปลือกมันเด้ยเอามาแล้วก็กทุบหินชีหละทุบให้มันแตก จากนั้นก็นเอามังนาวสองหน่วยเดอ้ออันนี้ก็หั่นเป็นเปลียงบางๆถ้าผู้ใดประยักต้มน,น,น้ำกะบีบเอาหนามมันใส่ก็ได้ใส่ตอนนามมันสุกนี่ได้แล้วสมุนไพรขอ้เงาจากนั้นก็นเอาไปต้มให้ต้มกับน้ำลิดเคืองเดอ้อ วิธีการต้มนะต้องต้มน้าให้มันเดือดก่อนเ้อแล้วจึงเอาสมุนไพรใส่ต้มให้ได้5้านาทีเด้อ ของหาเนี่ามากองเดอ้ออันนี้เนี่ยให้แบงเ์ฮิเปิดสองวันเดอ้อวันละสองจอกตัวนี้เด้อเดิมเสาและกับแรงเดอ้อ ิืมลังจากกินเขาเนี่ยหละจากนั้นก็เติมน้ำพึ้งสองบวงลงไปแล้วตัวที่เรือนี่เอาไปเก็บตู้เย็นไดเดอ้อเวลาได้สิกินเลยจึงขอยอามาอุ่นแมนผู้ใดที่อยากให้ตับแข็งแรงหรืออยากล่างสารผิษออกจากตับ แนะนำห้านลองเฮ็ดสูตรนี้เด้อ